แบบฝึกหัด 1.5.2 นะคะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ พิจารณาจำนวนหลักก่อนนะคะ เราก็จะเห็นว่าจำนวน 4 หลักมี 3 จำนวนนะคะ เราก็มาพิจารณาที่หลักพันนะคะ เราก็จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 8,201 นะคะ ต่อไปเราก็มาพิจารณาที่หลักร้อยกันนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็น 9,230 แล้วก็ 9,920 นะคะ แล้วก็ 10,050 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ พิจารณาจำนวนหลักนะคะ เราก็จะได้ 2 จำนวนนี้นะคะ แล้วก็พิจารณาที่หลักพันเลข 9 เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็หลักร้อย 3 กับ 4 นะคะ เพราะนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็จะเป็น 9,340 นะคะ แล้วก็ 9,430 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 10,530 แล้วก็ 13,650 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ พิจารณาที่จำนวนหลักแล้วก็พิจารณาที่หลักพันนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดก็จะเป็น 3,456 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 3,591 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 4,832 นะคะ แล้วก็พิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 3 เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลักพันนะคะ หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้ 30,090 นะคะ แล้วก็ 30,120 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ พิจารณาที่จำนวนหลักเราก็จะได้ 9,956 นะคะ แล้วก็พิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 1 เหมือนกันนะคะ ต่อไปหลักพันนะคะ เป็น 0 เหมือนกันนะคะ เราก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ 4 0 2 เพราะนั้นจำนวนต่อไปก็จะเป็น 10,025 นะคะ แล้วก็ 10,209 ต่อไปก็เป็น 10,450 แล้วก็ 13,340 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 กันนะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดเป็น 25,310 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 76,321 ต่อไปเป็น 80,000 เหมือนกันนะคะ เราก็มาพิจารณาที่หลักพันนะคะ เป็น 9 3 0 เพราะนั้นจำนวนต่อไปก็จะเป็น 80,721 นะคะ 83,150 แล้วก็ 9,340 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นก็จะเป็น 7 นะคะ ต่อไปก็เป็นหลักพันเป็น 5 เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็หลักร้อยนะคะ หลักก็จะได้ 75,342 75,908 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 87,990 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหลักหมื่นนะคะ 9 เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลักพัน 8 เหมือนกันนะคะ หลักร้อย 7 เหมือนกันนะคะ หลักสิบ 6 เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ เราก็จะได้ 98,762 แล้วก็ 98,769 นะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ พิจารณาจำนวนหลักนะคะ เราก็จะได้ 2 จำนวนนี้นะคะ เราก็มาพิจารณาทีละหลักนะคะ หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้ 14,456 ต่อไปก็ 10,000 นะคะ ต่อไปจำนวน 4 หลักนะคะ เป็น 9 กับ 9 หลักร้อยเป็น 0 กับ 0 หลัก 10 เป็น 8 กับ 0 นะคะ เพราะนั้นก็จะได้ 9,087 แล้วก็ 9,009 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ 2 เหมือนกันนะคะ หลักพัน 1 3 9 นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ 29,430 23,650 แล้วก็ 21,350 แล้วก็ 19,340 นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ 2 เหมือนกันนะคะ หลักพัน 4 กับ 5 เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 25,100 24,832 ต่อไปก็เป็น 19,210 แล้วก็ 9,809 แล้วก็ 8,912 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นเราก็จะได้ 60,209 ต่อไปก็จะเป็นหลักหมื่น 5 เหมือนกันนะคะ หลักพัน 0 9 0 3 นะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ 59,956 นะคะ 53,340 นะคะ แล้วก็มาดูหลักร้อย 4 กับ 0 นะคะ เราก็จะได้ 54,450 แล้วก็ 50,025 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ เป็น 4 เหมือนกันนะคะ หลักพันเป็น 9 5 3 0 9 นะคะ ต่อไปก็หลักร้อย 3 กับ 9 นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 49,980 49,345 ต่อไปก็เป็น 45,316 43,158 แล้วก็ 40,776 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ พิจารณาที่หลักหมื่นเราก็จะได้ 93,450 ต่อไปก็ 89,732 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 54,908 นะคะ แล้วก็ 24,890 และ 23,478 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ เติมคำตอบนะคะ บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศจีนนำเข้าผลไม้ไทยในปีที่ผ่านมาดังนี้นะคะ ทุเรียนนะคะ 28,334 นะคะ มังคุด 24,210 มะม่วง 18,950 มะพร้าว 38,000 นะคะ สับปะรด 9,580 ลำไย 8,716 นะคะ แล้วก็เงาะนะคะ 19,580 นะคะ มะละกอ 6,580 นะคะ ฝรั่งนะคะ 16,200 นะคะ ทีนี้เรามาดูที่คำถามกันนะคะ บริษัทนี้นำเข้าอะไรนะคะ น้อยที่สุดนะคะ เราก็จะมาดูที่จำนวนหลักนะคะ จำนวนที่น้อยก็จะเป็น 4 หลักนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะอยู่ที่มะละกอนะคะ มะละกอนะคะ ต่อไปบริษัทนี้นำเข้ามากที่สุดนะคะ เพราะนั้นก็จะเป็นจำนวน 5 หลักนะคะ เราก็จะได้นี่นะคะ มะพร้าวนะคะ มะพร้าว ต่อไปผลไม้ไทยที่บริษัทนี้นำเข้ามากที่สุด 3 อันดับแรกนะคะ มากที่สุดเพราะนั้นเราก็จะเริ่มที่มะพร้าวนะคะ จำนวน 5 หลักต่อมาก็จะเป็นมังคุดนะคะ แล้วก็ทุเรียนนั่นเองนะคะ มังคุดแล้วก็ทุเรียนนะคะ มังคุดแล้วก็ทุเรียนนะคะ ต่อไปเรียงลำดับเงาะ สับปะรด มะม่วง และฝรั่งที่บริษัทนี้นำเข้าจากน้อยไปมากนะคะ เรามาดูที่เงาะนะคะ เงาะจะเป็น 19,580 นะคะ ต่อไปสับปะรด 9,580 นะคะ 9,580 นะคะ ต่อไปมะม่วงนะคะ มะม่วง 18,950 นะคะ 18,950 นะคะ แล้วก็ฝรั่งนะคะ 16,200 นะคะ เพราะนั้นเราก็จะมาเรียงจากน้อยไปมากนะคะ เราก็จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดก็จะเป็นสับปะรดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฝรั่งนะคะ ต่อไปก็เป็นมะม่วง แล้วก็เงาะนะคะ